สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sosadbiker นะ วันนี้ ก็จะเป็นวันที่ถ่าย CBR 650 ตัวนี้ วันสุดท้ายนะครับผม เพื่อนๆจะ ได้ชมคันนี้ เป็นคลิปสุดท้ายนะ เพราะว่า พรุ่งนี้ผมจะขายคันนี้แล้วครับ จะขยับ CC นะ จับ CC สักหน่อย ถามว่าเสียดายไหมก็ถ้าเกิดมีงบ พอเก็บไว้2คันก็จะเก็บไว้ครับ คันนี้ผมใช้มา เข้า2ปีแล้วนะ ตั้งแต่ ตุลา63วันนี้ก็วันที่ อะไรวะ22 พฤษภาคมนะครับ65 ตุลาก็2ปีพอดี เดี๋ยวเราจะมา รีวิว คันนี้กันสักหน่อยแล้วก็ทิ้งท้ายด้วยข้อดีข้อเสียนะครับ การรีวิวก็จะแบ่งเป็นของเดิมติดรถมากับ ของที่ผม ซื้อเพิ่มเข้าไปนะครับ ดูของที่ให้มาก่อนแล้วกัน อันดับแรกเป็น ชิลตัวนี้เลย ชิลตัวนี้ให้มา มีชิล การคัด อันนี้เป็นสายชาร์จโทรศัพท์นะครับเป็น USB สะดวกมาก ตัวนี้ แต่ว่าก็ กินแบตเหมือนกันนะผมเปลี่ยนแบตไปลูกหนึ่งแล้ว กันเบรก ที่ให้มา กันล้มครับซ้ายขวาที่ให้มา แล้วก็ หม้อน้ำกาดหม้อน้ำนะ CBR 650F เลย ที่ให้มา ท่อนะครับ ท่อทรงอาคาชอตตี้นะ คอกลางเป็นไทเท โคตรสวย เกียร์โยงที่ให้มา แล้วก็พักเท้าหลัง ไฟท้ายครับมีไฟเลี้ยวในตัว แค่นี้ที่ให้มานะ ส่วนอันดับแรกที่ผมใส่ก็เป็นแฮนด์ ดับโชคแต่ง ก็คือแฮนด์เดิมมัน feel มันเป็นแบบ นั่ง สูงๆอะ แฮนด์ตรงๆตรงๆอะจับอยู่เงี้ย แต่นี้ feel จับแบบโน้มๆตัวหน่อย แฮนด์เดิมก็ขับสบายครับ มี shield ตรงเนี้ย มันก็ ลมก็พ้น แต่ว่าแฮนด์นี้ เรียกว่าอะไรลู่ลมได้ดีกว่ามั้งลมไม่โดนตัวเยอะ แฮนด์เดิมอีกอย่างแฮนด์เดิมมัน กดแล้วเวลาเขาโค้งอ่ะ กดไม่ลงว่ะ ฝืนโค้งไงไม่รู้อ่ะ พอใส่อันนี้ก็โอเค เอาโค้งสบายกว่า แต่ท่ามันแปลกๆหน่อยนะงุ้มลง แต่ว่าตรงเนี้ยสูงๆแต่ว่ามันงุ้มลงถ้านั่งก็จะแปลกๆแต่มันก็หมอบขึ้นนะสปอร์ตขึ้น แฮนด์เดิมของผมรถผมแม่งสั่นว่ะ เอาซ้ำมือชาเลยครับ จากรามไป ดอนเมืองมือชาแล้วแฮนด์เดิมนะ ขนาดเป็นแฮนด์เดิมแล้วก็ตุ้มเดิมไส้เดิม ไม่รู้เป็นไร แต่พอเปลี่ยนอันนี้มันก็ดีกว่าเดิมหน่อย แต่ว่าตุ้มตอนนั้นผมใส่ หนักกว่านี้มันก็ไม่ค่อยสั่นเท่าไหร่แต่ตอนนี้ ตุ้มมันเป็นแค่เนี้ย ไม่มีน้ำหนักเลยแม่งมือชา เหมือนเดิม ต่อไปก็เป็นขาจับโทรศัพท์นะครับ เอาไว้ดู GPS ก็สะดวกดีนะ แต่ว่าใครใช้ iPhone 7 ขึ้นไปอ่ะของผมใช้ iPhone 7 อ่ะแม่งล็อกตรงเนี้ย แล้วเวลาเราขับมันยึดกับแฮนด์ไง ยึดกับไอ้ตัวปั๊มคลัตช์อ่ะ แล้วคลัตช์มันก็ยึดกับแฮนด์อีกที มันทำให้สั่นตรงเนี้ย กล้องแม่งพังไว้กล้องหลัง เซ็นเซอร์แม่งหลุด ก็ระวังด้วยแต่มัน เดินทางไปไหนตัวไหนก็ สะดวกสบายดี ตัวนี้ ปลอกแฮนด์ ตอนแรกผมใส่ โดมิโน่อะ โดมิโน่แม่ง เอาง่ายๆโดนความร้อนแล้วมันเปื่อยไวอะ เปื่อยไวแล้วก็รู้สึกจะหนาไม่เท่าเอเลเต้อะ ก็เลยเปลี่ยนเอเลเต้ดีกว่า รู้สึก เหน็บ กระชับมือดิหนา แล้วก็ไอ้ตัวนี้ ซื้อใส่ไปงั้นแหละเนี่ย อันเดิมมันใหญ่ไม่ชอบให้มัน เล็กๆอะไรอะอ๋อนี่แหละครับเพื่อความสวยงาม ครอบโช้ค upside down ไอตัวเนี้ยหายากนะ ไม่ค่อยมีขายนะ ผมไปซื้อคนรับทำ เขาทำขึ้นเองอ่ะ ก็สวยดี ไม่สวยดีโคตรสวย ดำแดงนะดูดิ แม่งเท่ ตอนแรกผมซื้อ ตลาดทั่วไปมี sub tank แม่งสั่นเงี้ย โคตรไม่เข้าเลย แต่ถอดออก อย่างนี้เหมือนกว่านะครับเนียนกว่า ผ่านมาเห็นจุบลม อันละ10 บาทมั้งเนี่ย ครับ ให้มันเข้าทีมหน่อย ต่อไปเป็นอะไรวะ พูดถึงไฟเลี้ยวเนี่ย น้ำเข้ามันก็น้ำเข้าถามว่าง่ายไหมมันก็ เปลี่ยนทุกปีอ่ะเนี่ย ไฟไม่ติดบ้างน้ำเข้าบ้างนะเนี่ยแต่มันก็ไม่ได้แพง ก็พอรับได้ มาเห็น สายคลัตช์นะครับตัวนี้ช่วยมาก ดีดดังปึ้งปึ้งเลย นี่ด้วย เป็นครอบถังคาร์บอนไม่ใช่เพียวคาร์บอนนะ สวยไปอีกแบบ อันนี้ติดรถมา ครอบฝาถัง เปื่อยละแม่งใช้มา โคตรคุ้ม พร้อมกันแหละ สั่ง Shopee 150 บาทมั้งเนี่ย หรือ300จะไม่ได้อัน150หรือเปล่า ต่อไปเกียร์โยงไม่ใช่เกียร์โยง quickshift นะครับ Quickshift อันนี้ บอกตรงว่าใช้งานโคตรดี แต่เกียร์ปังปังปังแล้วมันแบบสกินนิดเดียว เซ็นเซอร์ทำงานแล้วนะมันจะดังฮึมพอดันขึ้นมันดังฮึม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 เหมือนเราเปิดคันเร่งทิ้งไว้แล้วเรา กำคลัตช์อะ รอบมันจะสูงไง พอดันขึ้นปุ๊บรอบมันจะสูงขึ้นมานิดนึง เพื่อเข้า เกียร์ง่ายๆมั้งหรือไง แต่เตะนุ่มดีนะเนี่ย โคตรดีโคตรชอบได้โคตรได้ feel แล้วก็ เป็นตัวนี้ เปลี่ยนบ่อยชิบหายเลยโอ้ยดันไม่ลง เป็นท้ายสั้นพับได้ เปลี่ยนบ่อยชิบหายมีปัญหากับ แม่เหล็ก แล้วก็ใส่น็อต ยึด เจาะให้เข้าป้ายทะเบียนไปเลย แต่เดี๋ยวได้คันใหม่ผมจะไปลองของอะไรวะ นกคู่เหรอ เขาบอกมันแม่เหล็กยึดดีครับ ก็จะไปลอง อันนี้ของ Seven Speed นะ แม่งงอด้วย ผมพับตลอดแล้วแม่งงอเงี้ย เฮียไม่เข้าใจว่ากูขับโหด ขับเร็วลมตีอะไรขนาดนั้นอะ ทุกคันเลยนะ ไม่ใช่ทุกคันทุกอันก่อนอันนี้ก็เป็นนะ มันงอเข้ามา แต่ตัวนั้นมันจะสั้นแค่นี้ไง มันไม่กินถึงเหล็กแต่อันนี้มันยาวมา แม่งก็กินเหล็กงออยู่ดี ยางแล้วกันอันนี้เป็น Rosso Corsa 2 ครับ หนึบใช้ได้นะ เป็นไซส์180สูง60นะแก้ม ใช้ไม่คุ้มเลยใช้แค่นี้ ใช้แค่นี้เองครับ ขอบแม่งโคตรเหลือ ขี่ในเมืองไง อยู่กรุงเทพไม่ค่อยมีโค้งให้เล่นอยู่ เลื่อนรถแป๊บ ต่อกันครับ พอดีจะมีรถยนต์ออกก็เลื่อนรถหลบหน่อย พูดถึงถ้าฝนตกแม่งก็ลื่นอยู่ดีเนี่ย ฝนตกทางตรงนะ ก็มีอาการสลิปอยู่นะ เพราะว่า3 คอมพาวไงนะยาง ตรงกลางจะแข็ง ทำให้เวลาโดนถนนเปียกแม่งลื่น แต่ด้านข้างก็อยู่นะแต่ผมไม่ค่อยกล้าเทเท่าไหร่วะ เหลือโคตรเยอะ ใส่180เฮ้ย 180 60 ดูดิ โคตรเหลือเลย ไม่โดนใช้เลยนะ แต่ยังนิ่มอยู่นะ เปลี่ยนตั้งแต่ปี อะไรวะ ปีที่แล้วอ่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ปีที่แล้วต้นปี ครบปีแล้วครับ มาดูข้างหน้านะ แต่มันหมดยากอยู่นะอันเนี้ย ไม่ค่อยได้ลงเลย ก็อยากจะ ขับไปลงสนามเปิดหน้ายางนะ เดี๋ยวคันใหม่ผมจะใส่ล้อโซ่4ครบยังวะ คันนี้ก็ ครบยังวะ นอกนั้นเป็นติ๊กเกอร์อันนี้ติ๊กเกอร์กลุ่มผมนะครับ ขับออฟเทอร์โฟนครราชสีมากลุ่มเทอร์โฟนั่นเอง อันนี้ติ๊กเกอร์ร้านยางที่ผมไปเปลี่ยน ถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยนะร้านนี้ มี น้ำยาล้างโซ่หล่อโซ่ อันนี้ร้านที่ผมไปเปลี่ยนคลัตช์นะครับสายคลัตช์ซิปเปอร์ น้ำมันเครื่องซอย แล้วก็ เล็บโซ ตอนแรกจะติดสวยๆสักหน่อยแต่ลืมไปรถเราแม่งสีดำ แม่งไม่เห็นเลยเห็นแต่โลโก้ แต่มันก็แนวดิต้องตั้งใจมองสักหน่อย เท่ดี อะไรวะ ของแต่งก็หมดแค่นี้ครับเหลือ รีวิวการใช้แล้วกัน คือก่อนมาคันเนี้ย ช่วงม.ต้นผมขับ CBR 150 R นะตัวคาบู ตัวเล็ก ขับตัวเล็กมา ช่วงนั้นม.ต้นเนาะ บิ๊กไบค์มันก็ หายากอ่ะ ช่วงนั้นมีอะไรจำไม่ได้ส่วนใหญ่เป็นรถนำเข้ารถดิมบอยสับสารมิตร ขับม.3 ก็ขับไปโรงเรียนนะครับตอนนั้นจนกระทั่งถึง มหาลัยปี2ก็เปลี่ยนเป็นนินจา250เปลี่ยนเป็นนินจา250ตอนแรกก็กะไม่ได้จะเอานินจา210นะกับจะเอา CBR 150ไป turn เป็น KSR ไปจอง KR แล้วครับแต่ว่าตอนนั้น เหมือนกับ รถแม่งหมด หรือว่ามีปัญหาการนำเข้ามานะ หรือว่า ยังไง ไม่แน่ใจเขาเลยขึ้นเงินจองให้นะครับ ก็เลยไปดูขยับ CC มาเป็น250ก็ดูระหว่าง Ninja กับ CBR ก็ดูรูปแหละค้นหารูป ตอนแรกดู CBR 250R ก็ทรงก็ได้อยู่ แต่พอ search หารูป Ninja 250 แม่งโคตรสปอร์ต โคตรเท่เลย แล้วยิ่งไปดูศูนย์นะโอ้โหคันมาเริ่มแล้ว ในช่วงตรงเนี้ย ช่วง fairing ข้างแม่งมันบวมไง ทำให้เท่ชิบหาย ก็เลยตัดสินใจไม่ยากเอา Ninja 250 ตอนนั้นปี2นะ Ninja 250 ก็เป็นเหมือนกับเริ่มต้นที่จะชอบบิ๊กไบค์นะ ตอนนั้นเขาตั้งกลุ่มผ่านเว็บนะ แบ่งเป็นโซนเว็บ Ninja 250 Thailand อะไรเงี้ยแบ่งเป็นโซนกรุงเทพโซน โคราชโซนอะไรเงี้ยแล้วก็มารวมกันเป็นกลุ่มอะตอนนั้นอะ ก็มีโอกาสได้ไปทริป มีโอกาสรู้จักนักแข่ง ก็ไปสนามนะ ไปฝึกวิ่งในสนาม กลายเป็นติดเลยทีเนี้ย จากสายทริปกลายเป็นสายสนามเลยกู แต่ยางถูกนะ IZ 003โคตรถูก IR4 ทีนี้ก็รู้สึกว่ารถไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ บิดสุดปอกแม่งไม่ขึ้นเพราะว่ามันเป็นไมค์อันนี้ได้มั้ง อนาล็อกแม่งตัน160มันเป็นเข็มอนาล็อกตัน160อ่ะ แล้ววิ่งสุดปอก ตลอดอ่ะ แม่งไม่แรงก็เลยแบบขยับ CC เป็น ER นะ นินจาผมซื้อปี2012นะ แล้วก็อีกปีหนึ่งออก ER เลย ปี2013ก็ แรงครับ <laughs> ตอนแรกหัดยกนินจา250ยกไม่ขึ้นไป แต่พอออก ER ปุ๊บไหลไป ออกตัวไหลไป5นะก็คือให้มันไหลไปแล้วก็แทกคันเร่งไอ้เหี้ยแม่ง90องศาดีไม่คว่ำ แม่งค้างมันวิ2วิ ดีมันลงมา นินจาก็เป็น ER สนามเอ้ยไม่ใช่ นินจาก็เป็นอาจารย์ในสายสนามนะ ส่วน ER เป็นอาจารย์ในสายยกล้อ แต่ก็เอา ER ไปสนามเหมือนกัน แล้วก็หลังจากสนามเสร็จก็ฝึกยกล้อนะ ฝึกยกหนึ่ง ฝึกยก1ต่อ2ฝึกยก2อะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ยกละ เอาแค่ พอเป็นวิชาพอทำได้พอ แล้วก็ขับมา กี่ปีวะหลายปี ประสบอุบัติเหตุรถยนต์ตัดหน้านะครับ รถยนต์มันอยู่กลางเลนนะ ผมอยู่ด้านไหลทางด้านซ้ายผมจะแซงมันขึ้นไปไงแต่ทีนี้อยู่ๆมันก็ตัดเข้ามา เข้าซอยด้านซ้ายไง มันตัดหน้าผมผมออกขวาไปชนตูดมัน ก็เรียบร้อยครับ อุบัติเหตุขายซากทิ้ง ต่อมาขับ PCX PCX ก็ขับง่ายดีนะแต่แม่ง ไม่ค่อยแรงเลย นะครับแต่งั้นแหละครับพอใช้รถ ทีนี้ ก็ย้ายงานมาอยู่กรุงเทพ PCX ขับ PCX มาเอ้ยไม่เอา PCX มาใช้งานนะ ไปมาก็อยากขยับ อยากเล่น4สูบ650ก็เลยขาย turn ไป ได้คันนี้มาครับ ได้มา ซื้อปี63นะตุลา ได้มา18เขาขาย189ผมเอาสดมา185ครับ ส่วนตอนนี้พรุ่งนี้เขามายกผม ขาดทุนไปเท่าไหร่วะ ขาดทุนไป 25,000 เองนะ เอาไป turn เป็นดาวรีวิวคันนี้กัน การใช้ก็แรง กว่า ER ไม่ใช่แรงดิเร็ว เร็วกว่า ER นะครับแต่ ER torque จะเยอะกว่า ER torque 12จะไปไวกว่าพอ3เริ่มเสมอละ แล้วก็โดนตั้งแต่แค่3เลย ER คันนี้เปิดไม่ค่อย ต้นไม่ค่อยจัดเท่าไหร่แต่มันจะมาไหล ต่อเกียร์ไหลเอาครับตอนนี้ แต่รู้สึกว่าเร็ว กว่า ER แล้วก็หนัก กว่า ER เยอะ แต่มุดง่ายเพราะมันเป็นสปอร์ตแฮนด์มันจะ หลบอะ ER แฮนด์มันกว้างแล้วสูงใช่ไหมนี่แฮนด์มันหลบเข้าหารถ อะมุดง่ายพับกระจกก็มุดได้สายสปอร์ต ขับโอเค แล้วยิ่งไปจูนมานะโอ้โหบอกเลย ER แม่งถ้าเกิดเทียบกับ ER เดิมๆนะ ER สู้ไม่ได้ครับต้นสู้ไม่ได้เลยนะ คือคนละเรื่องครับถ้าเกิดได้จูนมาคนละเรื่องครับ ER ก็ ER ครับ <laughs> ไม่ได้บูลลี่ครับ ตามความรู้สึกครับที่ใช้มา สุดอะ ไปโคตรไวไม่ต้องรอรอบก่อนจูนเกียร์5เกียร์5บิดขึ้นอะกว่าจะขึ้น นานนานอยู่ แล้วก็ต่อ6กว่าจะขึ้นหมายถึงความเร็วกว่าจะขึ้นนะ แต่พอจูนมาเกียร์5ปุ๊บปื๊ดปื๊ดเลยครับไม่ต้องรอ คันนี้ผมไปจูน E20 ท่อยิงด้วย อะไรอะปลดรอบปลดคันเร่ง ก็ประมาณเนี้ยก็แรงอะ ก็เป็นรถที่แรงแต่ว่าเราอยากลองตัวพันนะ มีการไปเฉลยตัวพัน อยากลอง feel พันว่า จะเป็นยังไงอยากมีตัวพันเป็นของตัวเองบ้างครับจากที่ยิบเขาขี่มา ถ้าเป็นไปได้จะไม่ขายครับ เป็นรถที่ดีครับ ไม่เคยพาผม เกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นครับ คุมง่ายด้วย200ขึ้นนิ่งนิ่งมาก เป็นรถที่นิ่งมาก ไม่มีสายไม่มีอะไรรถโคตรนิ่งเลย เป็นเพราะมันหนักด้วยมั้งนิ่งเลยจัดๆเลย โอเคครับเดี๋ยว คอยไปดูคันใหม่กันแล้วกัน แล้วผมจะเอารุ่นอะไรโอเค วันนี้ก็สวัสดีครับ